สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับมาดูผลงานนะครับไอ้ที่นี่ผมหมายไว้นะครับแถวนี้ก็ ผมซ่อมเรียบร้อยแล้วครับเม็ดยางครับอันนี้นี่เราปลูกนะครับดูดูธรรมชดูธรรมชาติครับตอนนี้ใต้ลมนี้ผมไม่จะไม่ถอนยางออกครับนี่เขาออกมาสองต้นครับผู้ชม ต้องรีบไปดูทางนู้นครับ นี่ครับคุณผู้ชมนี่ อันนี้ก็ถ้าเป็นเถาวัลย์แบบนี้เราก็ถอนบ้างนะครับ ถอนไปบ้างแต่พวกหญ้านี่ไม่ต้องถอนครับ นี่เราใส่ประมาณหกเมตรครับหกเมตรเขาออกกี่กี่ต้นครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ๋อนี่ หลุมนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคุณผู้ชม ที่เราเพาะด้วยด้วยเม็ดนะครับเพาะเยอะๆครับเพราะว่าเผื่อเอ่อ เขาเรียกว่าพวกสัตว์ป่ามันจะมาทำลายนะครับเผื่อเยอะๆครับ อันนี้อีกครับอันนี้ก็ออกมาสามต้นคุณผู้ชม โอ้เจ้าตัวนี้ออกเยอะคุณผู้ชมถอนหน่อยถอนต้นไม้ออกหน่อย นี่ครับออกเยอะครับนี่ออกเยอะ โอ้โหสุดยอดเลยคุณผู้ชมงานนี้นะ อันนี้ออกเยอะครับ เราก็ อาจจะถอนหญ้าเล็กน้อยครับไม่ต้องถอนเยอะครับให้ ให้มีความชื้นบ้างนะครับ นี่ครับ เอออันนี้ออกกี่ต้นครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเราใส่หกเมตรครับออกหกต้นแสดงว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหลุมนี้ครับคุณผู้ชมก็ยังมีอีกเยอะอยู่ครับคุณผู้ชม ถือว่าเราก็ประสบผลสำเร็จนะครับในการ ใส่ยางด้วยเม็ดนะครับคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศแบบนี้ครับ ใส่เยอะๆครับเผื่อสัตว์ป่าพวกกระต่ายจะมากัดครับเราใส่ต้นสองต้นไม่ไหวครับต้องใส่เยอะๆครับเผื่อว่าต้นไหนสวยแล้วก็เอาต้นนั้นนะครับรอเขาออกนะครับรอเขาโตๆประมาณสัก หกสิบเจ็ดเซนแล้วเดี๋ยวก็เจ็ดหกเจ็ดสิบเซนแล้วก็ค่อยถอนนะครับตอนนี้ยังไม่ต้องถอนทิ้งนะครับรอให้เขาเติบโตก่อนคุณผู้ชม นะครับบรรยากาศในแถวๆนี้ครับสวนยางที่เรา ทำกันวันนี้สำเร็จไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาคุณผู้ชมที่รัก ทุกท่านนะครับไปก่อนนะครับ ต้นนี้ก็เริ่มออกเหมือนกันครับนี่ครับ ต้นนี้เริ่มออกเหมือนกันนี่ครับนี่สองต้นครับ เดี๋ยวเราก็คอกมาเสริมครับเสริมให้เยอะๆเผื่อพวกสัตว์ป่าจะมากัดของเราครับนี่ครับ ออกมาประมาณสามสิบเซนได้ครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลา คุณผู้ชมไปก่อนนะออกเยอะมากนะครับก็เราก็เอาตัวอย่างมาให้คุณผู้ชมได้รับชม ประมาณ สองสาม หลุม บ๊ายบายครับลาไปก่อนครับ